ว้าวเลเซอร์
อุ้ย exit อยู่ตรงนี้เลยปี
เฮ้ยเป็นเรื่องที่ดีนะแฮกก็อยู่ตรงนี้ด้วย
ปีเสียงใครเปิดดนตรีโอเค
ไม่ใช่เขาแล้วกันพี่ <laughs> ใครไม่รู้แต่ไม่ใช่เขาอะ
มาหากัน
เยอะ
ปีอะไร แม่
ฮันเน่ เราจะแฮกยังไง
แฮกได้ไหม
<laughs> มี เราจะทำยังไงดีระหว่างที่เราแฮกมันจะไม่กระทืบเราใช่ไหมมี
มันแอบอยู่
อันนั้นคือแอบอะมีนี่คือท่าแอบอะ
ไม่อยู่
ไม่มีครับไม่มาเร็วจังเลยอะ เอ๊ะไม่มาขยับไม่มาขยับเราจะแฮกยังไงอะทีเนี้ย
ไม่รู้มันขยับตามใครอ่ะ
โอ้ shit no good
ขยับตามปีเหรอ
จะมันเดินมาแล้วมี
เออไม่เอากลัว
อุ้ยมันมาสองตัวมีทำไงเดีย
ยากละทีเนี้ย
ใช่ทำอย่างนี้แหละ
ปีแล้วเราจะปีเปิดประตูได้ปี
โอ้โห ตายกับตายอันนี้
ปีเปิดประตูได้ปีเปิดประตูได้ปีแอบแล้วนะปีเปิดประตูแล้ว
มือมีเราจะรอดยังไงวะ
ไม่รู้เขาที่แล้วปีหนีมีไปพี่จัดการเลยนะ
มือมีนั่นแหละตายก่อนเขา
งั้นปีต้องลากมันไปหาปีแล้วเดี๋ยวมีวิ่งออกไป
อยู่ใต้โต๊ะกับหมีอะ
เอ้า งั้นมันไม่เห็นหรอกงั้นอะเชื่อไหม
ใช่เดี๋ยวมันจะไปเองใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวมันไปเองเรารอก่อนเลย เชื่อมีมันไปแน่ ปีว่ามันไปไหม
คือว่ามันยืนอยู่ตรงนั้นตลอดไปแบบนี้
ไปไป
ไปกูไปไม่ได้เหรอ นะ
เราต้องลากมันมาหาเราเรื่อยๆป่ะลากมันมาก่อนให้มันมาอยู่มุมนู้นอะแล้วเราค่อยออก ลากมันมา
โอ้ น่ากลัวจังเลยมันก็หันมา
มันจะมายังไงอะปีมาละปีมาละโอเค
โอ้ชิต
โอเคโอเคงั้นเราต้องจ้องมันก่อนปีต้องอย่างนี้
โอเคเขาจ้องมันไว้
จ้องอย่างนี้
เขาจ้องมันไว้
โอเคปีออกมาอ่ะมีจ้องแล้วปีออกมา
มีจ้องให้เขาหน่อยนะ นี่มันเออเออเออมาเดินมาหาเขาอะ
ปีย่อปีย่อปีย่อปีย่
ต้องย่อด้วยเหรอ
อย่อมาย่อมาย่อมามีจ้องอยู่ ปิดประตูปิดปิดประตู แม่ อีผีร้าย
มี
ปีไม่โดนอะไรอ่ะ
มีแต่ประตูทับตาย
ปี
ม
ชีวิตี
มันมีไปทำอย่างนั้นอ่ะ
มีมีก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่
มีมีไปได้ไหม
มีมีมีโอ๊ยมีต้องไปไงวะเดี๋ยวนะ
มีย่องไป มีย่องไป <laughs>
ปีมาปีมา มันทะลุประตูกระจกไม่ได้หรอมั้งมีคิดว่าปิดเลยมีปิดเลยนะ
โอเคโอเค ได้ไหม
เฮ้ยมันทะลุไม่ได้ ใช่ไหม
เอ่อ not not sure
เออมันทะลุไม่ ได้ ไปไปที่ไปที่ไปที่ไป
เออนะมีมีมันอยู่ตรงนั้นนะ
มันมันทำตัวย่ออีกแล้วว่ามันจะเต้น
มองมันอยู่
มีมอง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 
เขามองมองมองกี่ตัวมี
มีเจอ director ออฟฟิศหนึ่งตัว
ตัวเดียวเหรออีกตัวมาไม่ได้แน่ๆใช่ไหม
ใช่ อืมอืม
มา exit ออกจากที่นี่กันเถอะไม่ต้องเอาอะไรทั้งนั้นอ่ะ <laughs> มีเป็นไร
มีก็ผิด มีพี่กดฉีดยาตัวเองมีจะวิ่งแล้วมีจะตายมีจะแปลงร่างเป็นหนึ่งครั้งแฮ่
<laughs>
แฮ่
แค่ทางทางก็ต่อยมันที
ยังไงต่อดีปี
ฮ่า ไอพี่เดี๋ยวนี้มันเครียดว่ะ
ปีมีเจอ accounting แต่แม่ง
อะไรคือ accounting เหรอ
ห้อง account ห้อง accounting ที่มีออฟที่เป็นออฟฟิศอะ แต่มันมีหุ่นอยู่ตัวหนึ่งอะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเป็นตัวขาวๆอะ
เย่ ใช่เหรอ
<laughs> อยู่ในห้องอะ
อยู่ อยู่ในห้องเลยเหรอ
มัน มันใช่ไหมอะปีปีลองมาดูไหม
เขาแบ็คเข้าไปหาบีนะ
มันดีมา ยังไม่มายังไม่มามันกำลังตามมา ไม่ใช่เนาะ
เออ
พี่เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลย
เอ๊ะใช่หรือเปล่าวะ
ไม่เหมือนเนาะ
อ๋อ ตัวนี้น่าจะรูปปั้นปกติมั้ง
อ๋อโอเคไม่ปิดประตูแล้วโอเค
ใช่ใช่เปล่าวะเออแล้วใครเปิด
เฮ้ย แม่งปิดประตูยังไม่เปิด
เฮ้ยมันรูปปั้นไม่จริงรูปปั้นไม่ดีรูปปั้นไม่ดี
ไม่จริงบูบี้
มีมีดูรูปตัวนั้นเอ๊ะดูตัวไหนดีอะ
มีตัวนี้อยู่มีตัวนี้อยู่
มี อืม
มีดูไว้นะมีดูไว้นะ
เขาดูเขาดูตัวนี้
แล้วทำไงอะปี
เขาจะหันไปทุบท่อ มีมีเข้าไป เดี๋ยวทำไงดีอะเข้าไปเข้าไปแล้วมันมีคนตายได้เลย แล้วเขาอะมี
ปีย่อเข้ามาปีย่อเข้ามาปีย่อเข้ามา
<laughs> มีสองตัวเลย ว้า
ไม่ตายไม่ตายโอ้ยหนีได้หนีได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปีเราไม่ได้ของ
มึงอย่าขยับนะพวกมึงขยับไปทุกตัวเลยมาเนี่ย
ปีมันไม่ได้ของหรอกบอกเลย เพราะว่ามันนักโอ้มันอยู่ข้างหน้าก็มีปี มันมันอยากอุ้ยชิมาเราทางนี้ก็มี <laughs> สองตัวเลยปี
เขาขยัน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 
พี่วิ่งกลับมานี่พี่วิ่งกลับมานี่
พาเขาไปจากที่นี่ดีพาเขาไปจากที่นี่ที
พี่ปิดประตูพี่ปิดประตู อ๋อไม่มีประตูไม่ไม่มีประตูเลยไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
ปิดปิดยังไงอ่ะมันต้องปิดทางนู้นนะ
โอเคเราทำสมาธิกันแป๊บนึงหัวใจเต้นแรงอ่ะ มาละปี
มีเห็นมันแล้วใช่ไหม มี
ปีมองหน้ามาแล้วเดินออกมา
เหมือนมีมองซ้ายมองขวามองด้านหลังมีด้วยนะ
โอ้โหปีหน้ามีก็มี
มีกลับเข้ามาไหม
โอ้โห โอ้โหไม่เอากลัว
It's two of them now <laughs> ไม่มีสองตัวแล้วมีตอนนี้
โอ้ย เครียดว่ะ
เฮ้ยมือมีมือมีหันทีมันมันเดินเข้ามาหาเขาเลยอย่า
โอ้โอ้ ปียังไม่ได้ออกไปใช่ไหม ปูปีหายไปปูปี อือหือ
เราไปประตูนี้เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนอ้าวมีไม่มาเหรอ <laughs>
ดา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  ดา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 
ครับ ถ้ามีคนเปิดเราจะรู้
ได้จัดปุย มาต่อค่ะ
มีนั่นเด็
ไหน
ดูข้างในนะสิ
แปลกแปลกแปลกไหม
แปลกๆไหม
ปกติมันจะมีกี่ตัว
เราจะมีแค่สองตัวนะ
เอ่ออันนั้นอาจจะเป็นลูกน้องมันหรือเปล่าไปอยู่ใกล้
ลูกน้องนะลูกน้อง
ใช่ซึ่งไม่น่าจะมีอะไรหรอกค่ะปะไปต่อ
โอเค
ปีทำไมอุ้ย
ลูกน้องมันเดินได้ ลูกน้องมัน มันเดินมันแล้ว
มันกลัวไก่หรือเปล่ามีจัดการให้
โมเมขาไก่เขาสามพันบาทนะ
เนี่ยปูปีทำไงดีมันไปแล้วอะก็ว้ายปีปี
<laughs> นี่เป็นไร
มันมันทำหน้าหงิก ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปไปไปขังมันไว้สักห้องนึงก่อนแล้วเราก็ค่อยออกมาใหม่ อะไร
มันจะมาทำอะไรที่นี่กันนะ
ปีทางนี้ไม่มีปีมาเร็วมาเร็ว
งั้นเขามองมันให้มีไปเลย
ไม่ได้ไปด้วยกัน
<laughs>
ปีจะทำสิ่งนี้กับมีไม่ได้ ที่ไม่อยู่แล้วปีเร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วรีบแฮกรีบแฮกรีบแฮก
เร็ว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 เล็ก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 
ลงซ้ายลงลง <laughs>
อ่าเรียบร้อยไม่มาหรอก
โอเค
เฮ้ยปุ๊บพี่เจอห้องนี้แล้ว
ห้องนั้นมีอะไรเหรอ
ห้องห้องใส่ฟิว
มีมีอ่ะมันมาห้องนี้แล้วเราก็ขังมันไง
เออ ใช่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 มันมามา ปิดประตูขังมันนะประตูกรงอะนะ เออใช่ใช่ใช่เอามันมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามาอีกเอามาอีก
ใช่ อ่าอ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเขาซุยซายเลยนะมี มีมีหันหลังอยู่อยู่มุมนี้เลย
โอเค
เนี่ยตรงข้ามุมเนี่ยมีมาอยู่มุมนี้เนี่ย
โอเค
แล้วเดี๋ยวเขาต่อตูดนี้ให้มันเดินมาฆ่ากันเลย
โอเค
เออโอเคเราอยู่นิ่งๆจนมันจะมาฆ่าเราไหม โอเคมาฆ่ากันละ แม่งเอ๋ย โอ้
ปีเข้ามาแล้ว
ไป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 เอ๊ะเย้ดูดิมันออกมาได้ไหมมิ
ปะ
แล้วเรามาอยู่ใต้โต๊ะดิดิดูดิมันจะมาอ้าวกุญแจ ฮะ
ปีมันเปิดประตูมันเปิดประตู
มีเปิดเหรอ มันเปิดได้ยังไง
ผีแม่งเปิดประตูได้ปี
แต่ว่าสวิตช์มันอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
มีจ้องให้มีจ้องให้มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค เอ๊ะประตูนั้นไม่เปิดเหรออ๋อ นี่
<laughs> มันจะให้เราออกเหรอ <laughs> หรือยังไง
เขามีปืน
เออพี่ลองยิงมันนี้พี่ลองยิงมันนี้ลองยิง ยิงเลยพี่ยิงเลย พี่พี่ปืนไม่เห็นจะเข้ามันเลยอ่ะพี่
ออกไปเป็นไงบ้างคะ
ออกไปเป็น ทางไปห้อง ปีเราเปิดโว
มันอยู่ในห้องวอลด้วยอะมิ
ไปเราเข้าโวก่อน เข้าได้
แต่แต่แต่มันอยู่ตรงนั้นนะมิ
อุ้ย
พี่ถอยมาพี่ถอยมา ทำไงดีอะ ใครใช้ให้มันอยู่ในห้องวอลเนี่ย ใช่หรือปั้นสไลด์อยู่ห้องนู้นนะมิ
อ๋อมันนู่นมันเข้าไปในนู้นเข้าไปในนู้น
เหมือนมันสไลด์หาเราอยู่เลยมิ
มันหาไม่เจอปะ
ไอ้เขามองมึงอยู่นะ สไลด์มาได้ยังไง ไปไปไปมิ
ปลาภัยไม่มี
เราถึงวอลยัง
ยัง
ทางนั้นมีอะไรไหมมิ
โวไม่มี
โอเค
เข้ามาแล้วปิดประตู
เขาต้อง
มีถึงที่นี่ละ ปิดก่อนอ่ะเร็วฟึบเร็ว
แป๊บนึงดิไม่ต้องสไลด์ย่อไปอะ ลงลง ขวาซ้ายขึ้นลงขวา มันจะทำยังไงเนี่ย รหัสก็ตั้งเยอะ โหไม่ได้ว่ะได้ป่าวะ
อ้ว
โอ้โห ไม่ได้อ่ะ
งั้นต้องล่อมันออกไปแหละจริงๆปีต้องล่อมันออกไปเอามันออกไปก่อนแล้วเข้ามาใหม่ อุ้ยใกล้เกินไปหรือเปล่าพี่พี่ใกล้ดูเกินเลย
ทำยังไงดีวะ โอเคสแกนอยู่สแกนอยู่ ขึ้นลงขวาขึ้นลงขวาซ้ายเออ
ไม่ทันจริง เออไม่ทันจริงๆว่ะ
มันจะไปทำยังไงวะ
เออ ไม่เห็นเข้าใจเลย งั้นเราไปหา exit ดีกว่าปะไม่ต้องเอาละโวเวิลเนี่ย
เออเออไม่เขาอยู่ทางนี้แล้วกันเขาจะได้มองเห็นมัน
ปีเราจะตายปะ
ไม่ตายหรอกมั้งเอออ้าว
ปีเราตาย
โน ภารกิจอะไรเราต้องเอาไข่ปลอมไปวาง
จัดไปมีหยิบมาให้ โอ้โหย รู้แล้ว
รู้อย่างลือกูรู้มึงขยับได้
แต่ตอนนี้เปิดไม่ได้ค่ะ
แน่แน่ โอ้โหห้องแฮกอยู่โคตรไกลมิ
เอ้ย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 อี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 
เยอะเยอะมาแล้วเหรอ
อีมันมาแล้วมันมาเร็ว
อย่าไม่เอายังไม่ทันเปิดเลย มีเขาแฮก
ได้
ได้ไหม
ได้ได้มีมีกดให้มีแฮกกดแฮกเลย
ไม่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 แต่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 
พี่กดเลยพี่กดเลย ไม่เป็นไรบีลองกดก่อนลองกด test test กดเลย
โอเคโอเคโอเค คันเสียงมันขยับแบบนี้ มูมีมีมีจะ double kill เข้ามี
บีมองนะบีมองอยู่บีบีบีมองมาแล้วเดินมาทางนี้มองแล้วเดินมาทางนี้เร็ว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  จะรอดยังไงวะพี่อันเนี้ย
วิ่งวิ่งมองมองวิ่งวิ่งมองมอง ในตัวออฟฟิศนี่ป่ะ
นี่ account
เจอแล้วเจอแล้วจุดตรงนี้ตรงนี้มีมองเข้ามาให้หน่อย
ก็เลย เปิดเลยเปิดเลย
มันไม่มาใช่ไหม
ไม่มา
โอเคในห้องนี้ปลอดภัย งั้นเปิดประตู
มันอะไรมันอะไร
เออเออเราทำได้แบบนี้เราต้องทำให้ได้
ใช่แล้วทำไม่ได้ปะแต่เอามันเข้ามาแล้วก็ออกไปไหมเหรอโอ้ยมันดูแล้วปีมันดูแล้วเราเอามันเข้ามาก่อนค่ะ
ใช่
ไอ้ปีอย่าไปใกล้มันนะมันกัดปีนะ
โอเคแบบนี้เราหันหลังพร้อมกันหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
สอง สาม
หนึ่งสองสาม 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 อ่ะ เฮ้ยปีได้แล้วเนี่ยได้แล้ว ใช่มิใช่ใช่มองหน้ามันอย่างนี้นี่มองหน้ามันอย่างนี้
ใช่เหรอคะ
มองหน้ามันอย่างนี้ นี่แล้วก็เดิน เดิน หิม
มิ
ฮิมฮิมฮิมอ๋อตัวตัวของหมีไงตัวนี้มันมองหมีทางนั้นนะเปียกมา มีจ้องให้เปียกมา
โอเค
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้ว
โอ้
มีอะไรปะ
มี
มีอีกตัว
รูปปั้นอีกอีกแท่นหนึ่ง
โอเคว่าแล้วเชียร์
ไม่เป็นไรเข้ามา ใต้โต๊ะมิ
พี่หาเลยพี่หาเลยพี่หาเลย
ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วกุญแจเอ็กซิสมิ
โอเคออกเลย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 
ออก <laughs> ไม่ไม่ไม่อยู่แล้วเหรอ
มีเดินให้ ไม่อยู่ละ
ไม่ไหวแล้ว
ไป exit เลยปี
เขามองเขามอง
ไป exit เลยปี
ไป <laughs> ไม่ไหวแล้วเหรอมิ
exit เลยปีตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เราอย่าไปเล่นกับมันอย่าไปเล่นกับระบบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่เล่นกับระบบอย่าไปเล่นกับระบบตัวนี้